ครับสวัสดีครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ คลิปที่ 4 ของเจ้า Sorotec 5K นะครับ การซ่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาการช็อตหนักที่บอกไปตั้งแต่คลิปต้นๆนะครับ ตอนนี้นี่ครับมีเอาพุตออกสัญญาณ230 โวลต์ ตอนนี้ test load อยู่ประมาณเกือบๆ100 วัตต์นะครับ นี่ โอเคนะครับ พวกฟังก์ชัน AC ต่างๆ test แล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ตอนนี้ก็ test ภาคอินเวอร์เตอร์อยู่นะครับนะ นี่คือคลื่น pure sine ที่ออกมานะครับ ค่อนข้างที่จะนิ่งกิ๊กสวยงามเลยทีเดียว จ่ายผ่าน supply นะครับตอนนี้ โอเคครับเอาเป็นว่าเจ้าตัวนี้ Sorotec 5K ก็ คงจะจบแล้วนะครับงานนี้ ก็อีกเครื่องหนึ่งอาการเดียวกันก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ คงไม่ได้ถ่ายคลิปแบบนี้ลงเนาะเพราะว่ามันอาการเดียวกันจนกว่าจะเจอเครื่องอื่นที่เป็นอาการใหม่นะครับ ถึงจะ ถ่ายคลิปลงนะครับสำหรับเพื่อนช่างที่อยากศึกษางานซ่อมอินเวอร์เตอร์ก็ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับ โอเค ก็คงไม่มีอะไรมากแล้ว เครื่องนี้ก็ ทำงานได้ปกติ ไม่มีอะไรเนาะ โอเคสวัสดีครับ